สวัสดีครับ ผมเด็กชายทาวินขางไพนะครับ เรียนอยู่ที่โรงเรียนสันทรายวิทยาคมนะครับ ผมโดนขโมยรถจักรยานยนต์ที่ หลังโรงพยาบาลสันทรายนะครับ ผมอยากได้รถคันนี้คืนมากๆเลยครับ อยากให้คนที่เอาไป ให้เอามาคืนครับ หรือ หากใครที่เห็นหรือเป็นญาติกันนะครับ ก็บอกเขาว่าให้เอามาคืนนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ รถจักรยานผมหาย ผมก็ได้เดินไปโรงเรียนทุกวันเลยครับ เดินไปประมาณ สี่สิบห้า นาทีครับ เดินกลับก็ สี่สิบห้า นาทีครับ เดินไปเดินกลับอย่างนี้ทุกวันจนรู้สึกเหนื่อยครับ ผมรู้สึกเสียดายรถคันนี้มากครับ เพราะว่าแม่ผมเป็นคนซื้อให้ แม่ผมยอม ยืมเพื่อนเพื่อซื้อจักรยานคันนี้ให้ผมครับ